ถ้าพร้อมบอกนะ อ่ะแม็กกับนัทเป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับ ครับผมก็ช่วงนี้ก็กำลังแบบถ่ายทำ
โอ้
Survivor อยู่นะใกล้จบแล้วครับผมแล้วก็ครับน้องนัทเป็นไงบ้าง
ได้ครับ ก็ โหน้องไอก็ถ่ายทำ Survivor อยู่ครับผมก็เร็วๆนี้แหละทุกคนจะได้ดูผลงานของพวกเราแล้วครับผมโหรวมตัวกันทั้งบ้านเลย
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็กินข้าวอร่อยนอนหลับฝันดีครับ
ใช่ <chuckles> แล้วก็กำลังเตรียมตัวครับเตรียมตัวที่จะไปแบบไป
อืม
fan meeting ที่ไทยของ Two Worlds ครับ
fan meeting
หลังจากโปรเจกต์ Two Worlds ที่เป็นโปรเจกต์หนักๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้พักผ่อนกันเลยเหรอสองคน
ครับ อ๋อก็ช่วงนี้ด้วยครับช่วงนี้ก็ทั้งถ่ายแล้วก็มีช่วง
โอ้ย
gap gap ว่างที่ไปพักผ่อนกันด้วยครับ
ใช่ครับ ก็ซุ่มซ้อมกันหนักอยู่ครับ
ใช่
น้องนัทเป็นไงบ้างมีโอกาสได้มีโอกาสพักผ่อนบ้างไหมช่วงนี้อะ
โอ้ยก็เรียกได้ว่ามีมีนะครับ รู้สึกเดือนนี้มีพอจะมีวันว่างให้นาได้พักหลายวันอยู่ แต่ก็เอาจริงอยากทำงานนะครับ ก็ติดต่อมาได้เรื่อยๆเลยครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆแต่ช่วงที่เรามีกิจกรรมที่แบบว่าชอบถ่ายโค้งถ่ายคลิปมาแชร์โมม
<chuckles> ครับ
moment กันอะไรกันบ้าง
อ๋อแบบ
อ๋อ
ถ่ายคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋ออ๋ออะไรนะอ๋อก็มีมีถ่ายมีถ่ายครับผมก็มีคิดว่าเก็บมีคอนเทนต์เก็บไว้เยอะมากเลยครับที่กำลังจะทำในอนาคตอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็กะว่ากำลังคุยกันอยู่นะว่าอยากจะทำอะไรต่อกันดีเหมือนแบบเป็นคอนเทนต์คู่กันอะไรอย่างงี้ครับใช่ๆก็อาจจะไปทำแบบอะไรเล่นๆกันสองคนอะไรอย่างงี้
อืม อืม ใช่หรือแบบเวลาเราไปไหนด้วยกันไปทำงานเราก็จะมีแบบเก็บภาพมาน่ารักน่ารักมาฝากแฟนๆอยู่แล้วครับ
ครับ
คือแฟนคลับเขารอดูคอนเทนต์ moment ของเราสองคนมาก
ใช่ ใช่ๆๆแบบบางทีแฟนคลับก็แบบโอ๊ยพี่แม็กหายไปไหนน้องณฐหายไปไหนอะไรอย่างงี้ก็
อ๋อ
นนท์หายไปไหน
ก็คือคิดถึงแฟนๆเหมือนกันครับแฟนก็คิดถึงเหมือนกันนะก็จะไม่หายไปไหนแล้วนะครับก็จะมาอ่าอัปเดตจะมาอ่าให้แฟนๆได้เห็นกันบ่อยๆเนอะ
หลัง
ได้ครับ
ใช่ครับ
เรามีคิดไหมในหัวว่าคอนเทนต์ที่เราอยากทำจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงที่อยากให้แฟนคลับได้ได้เห็น
อ๋อ อยากไปไหนอยากทำอะไรก็น่าจะเป็นแบบเออ เหมือนแฟนคลับชอบ
ไลฟ์สไตล์อืม
vlog ไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ย vlog มากกว่าครับว่าเดี๋ยวไปไหนกันดีอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าไปเที่ยวไหนกันดีไปพักผ่อนที่ไหน
หรือถ้าทุกคนแบบอยากเห็นเราสองคนทำอะไรสนุกสนุกก็แนะนำกันมาได้
ใช่
อ่า inbox มาได้
นะครับ
inbox มาได้
ได้เลยครับ
inbox มาได้
แนะนำได้ครับ
ได้
ใช่ๆแต่ก็มี plan ไว้อยู่แล้วครับผมก็แฟนรอรอรอชมได้
โปรเจกต์ Two Worlds จบไปแล้วแต่ที่ยังไม่จบมันจะต้องมีงาน fan meet
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ fan meet มีมีเยอะขนาดไหนสำหรับ
ก็ตอนนี้ก็มีประมาณห้าประเทศเนอะแล้วก็มีที่ไทยด้วยครับใช่แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเนอะที่จะไปประเทศแรกในอีกอ่าสองอาทิตย์สามวัน่ที่ยี่สิบเอ็ดเนอะใช่
ครับ ใช ยี่
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
งานวันที่ยี่สิบสองยี่สิบใช่ครับ
เริ่มต้นที่ประเทศไหนก่อน
ครับผม เริ่มต้นที่ไทเปครับ
ไทเป
ครับ
อืม
แล้วไปไหนต่อ
ไทเปแล้วก็เวียดนาม
ได้
แล้วก็ที่ไทยครับ
แต่คิดไว้ว่าจะจบที่เธอครับผม
ใช่ อ๋อเธอคนไหนฮะ
เธอทุกคนนั่นแหละ
อามีการหยอดนะเดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกเก่งนะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
เออ
จังหวะมันได้ครับผม
ครับ
น้องนัทโตขึ้น
ใช่ครับผมโอ้โฮโตขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเนี้ยผมเริ่มตามไม่ทันแล้วเอ๊ะหรือว่าผมอายุเยอะขึ้น
อ่า พี่พี่แบงค์ต้องคอยดูแลเหมือนเดิมไหมหรือพอเขาโตขึ้นแล้วเขาดื้อไหมเขาดื้อ
ครับ
โอ
ไหม
้
ก็ มีดื้อบ้างครับผมแต่ก็ดูแลเหมือนเดิมครับแต่ว่า ช่วงนี้รู้สึกรู้สึกน่ารักขึ้นเยอะเลยครับผมไปทำอะไรมาทำไมอยู่น่ารักขึ้น
ก็ ไม่ก็โตขึ้นแล้วก็ต้องดูแลตัวเองได้มากขึ้นด้วยแต่ว่าหลายๆเรื่องเราก็ยังต้อง มีพี่แม็กคอยดูแลเราอยู่
ครับผม
อย่างล่าสุดนี่คือ
ใช่
ไปออกงานมาแล้วแบบมันมีอาหารเหมือนจะมีกุ้งโหพี่แม็กเขาก็ช่วยแบบดูให้แบบ
ครับ อ๋ออ๋อ
สกรีนดีกว่านะสกรีนเองอีกอะ
สกรีนก็คือการกินกินทดทดสอบรสชาติดูฮะว่ามีกุ้งหรือเปล่า
กินให้กินก่อน
ใช
ครับ
่
ใช่ครับผม
แต่
กลับมาถึงงาน
ครับ
ซีรีส์ที่หลายคนเฝ้ารออยู่ Survivor ตอนนี้มาถึงไหนแล้ว
ครับ อ๋อ Survivor ก็เหลือแค่ประมาณ
โอ้
ห้าถึงหก คิวเนอะประมาณนี้ครับใกล้จะจบแล้วเนอะแบบทุกคนก็แบบว่าเมื่อไหร่จะจะจะได้ดูแล้วทุกคนอยากดูตื่นเต้นนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะเพราะว่า
ได้ครับ ใช่ อืม
ได้ที่ได้เห็นการถ่ายทำแล้วก็ในกล้องอะไรต่างๆนะรู้สึกว่าจัดเต็มแล้วก็น่าออกมาดีแน่นอนครับอยากให้ทุกคนรอแล้วก็รอติดตามได้เลยครับรู้สึกไม่ผิดหวังแน่นอน
แบบรับรู้ถึงความอลังการแล้วก็ความทุ่มทุนมากๆแบบทำถึงแน่นอนรอดูเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆนอก
คือเรื่อง อ่าอ่าพี่แม็กก่อน
นอกจาก Survivor นี่มีมีมีซีรีส์ของที่บ้านที่ใกล้ที่กำลังจะ on air อีกหลายหลายของดูมันดิครับผมของค่าย
อ่า
ใช
โปร่โมทให้น้องๆฮะก็จะมี
เอ อ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
เขมจิราต้องรอด
มี ใช่แล้วก็
กี่หมื่นฟ้า
กี่หมื่นฟ้าครับผมของโทมัสก้องเนอะเข็มจีราของเก่งน้ำปิงแล้วก็ข้ามฟ้าของซีนุนิวด้วย
โอ้ใช่ ขาดไม่ได้ใช่ครับ
แล้วก็มีน้องๆคนอื่นร่วมแสดงอีกเยอะแยะเลยครับ
ใช
คือมันซีรี่ส์มันเริ่มมาพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับได้อะไรกัน
เรื่องไหนจะได้ดูก่อนดูก่อนกัน
อันนี้ผมว่าต้องรอถามคนอื่นดีกว่าครับ
โห ง่าย
<laughs> ผมไม่กล้าพูดฮะ
เออแต่ Survivor ของเราเดี๋ยวไม่กี่คิวแล้ว
ครับ เหลือไม่กี่คิวแล้วครับผมก็จะได้ดูแล้วครับปีนี้แน่นอนฮะแล้วก็ฝากให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยว่าจะมีคอนเทนต์อะไรอื่นๆออกมาในหลังจากนี้ครับ
อืม ได้ อืม
ในเรื่องนี้รวบรวมนักนักแสดงเยอะแยะมากมายจาก
ครับ ใช่ครับ
ต่างค่ายด้วยในค่ายก็เยอะไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับมีนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วก็มากประสบการณ์เนอะแล้วก็มีนักแสดงแบบโหจากค่ายอื่นมาร่วมแสดงอีกหลายคนเลยครับ
โอ้ ใช่ครับ ใช่ครับ
รับรองว่าจัดเต็มอัดแน่นแน่นอนครับ
อืม
มีความยากอยู่ไหมในในบทของเราสองคนสำหรับน้องแม็กกับพี่แม็กกับน้องนัท
ก็ผมว่ามีความยากครับความยากตรงที่ว่าเราต้องเหมือนกับเราก็ต้องตกเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะครับผมแล้วเราก็ต้องเหมือนกับเชื่อจริงๆว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วก็ต้องเหมือนกับใช้ใช้ร่างกายเยอะฮะเหนื่อยแล้วก็ต้องวิ่งตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ครับผม
โอ้ ใช่ อืม ใช่ส่วนของนัทเองก็จะเป็น character แบบใหม่เลยครับเรียกได้ว่าแฟนๆไม่เคยเห็นนัทในเวอร์ชันนี้
ครับ ครับ
ไม่เห็นนัทแบบนี้เลย
แน่นอน
ใช่ๆ
ใช่ใน Zomvivor ครับ
ครับ
อ่า
จะไม่ใช่นัทแบบนี้แน่แต่อยากให้ทุกคนดูว่านัทจะมาในรูปแบบไหนเพราะว่ารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆครับ
นี้อ่า
ครับ
อืม
พี่แม็ก spoil แทนได้ไหมนัทจะมารูปแบบไหน
นะ
อ่าบอกเลยว่า
ในเรื่องก็ไม่ค่อยเจอกัน
ยังไงดีเป็นพี่นัทแล้วกันครับอา
อ่าเป็นพี่
feel
อุ้ย
อ่าเป็นพี่นัทเลย
พี่นัทครับ feel พี่นัท feel พี่นัท feel พี่
เป็นพี่นัทที่นุ่มนิ่มละกันอยากให้ดูอยาก
อาอาโอเคๆ
ตอนนี้รุ่นน้องๆในค่ายออกมาออกงานกันเยอะมาก
ครับใช่
เป็นไงบ้างเราสองคนในฐานะรุ่นพี่
ก็
โอ้
ก็เอ่ออยากจะออกด้วยแล้วกันครับ
พี่แม็กพี่แม็กก็ยังคงกลมกลืนนะแบบว่า
ครับ ใช่ๆ
หน้าตรงหน้าตาเขาก็เหมือนเจนสี่นะ
ครับ ใช่ๆ
ความยงความยาวอ่ะเออ
อาใช่แต่ก็แต่ก็ก็คอยติดตามให้กำลังใจน้องผ่าน social ตลอดครับผมก็ช่วยเล่นเล่น trend อะไรอย่างงี้ครับใช่ๆ
ใช่ครับ
เราถ่ายทอดประสบการณ์อะไรให้น้องๆบ้างในฐานะเรารุ่นพี่
อ๋อ
โห
ที่แบบเอ้ยมีประสบการณ์มาก่อน
อ๋อแบบว่าสู้ๆครับงานแบบอะไรอย่างงี้เราก็เหมือนกับเราก็ต้องเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับมีผิดพลาดบ้างมีอะไรก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับใช่
อืม พี่แม็กนี่คือแบบว่าน้องๆในบดีคือยกย่องนะว่าแบบเป็นพี่ที่ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับผมพี่แม็กอะ
โอ้น้องนัทอวยพี่อีกแล้วเหรอ
ไม่เขาถามว่าคนไหนแบบนะ
โอเคครับ
เป็นไอดอลของค่าย
เป็นไอดอลพี่ใช่แบบมีมีมีคนชอบเยอะครับ
อุ๊ยเขินเลยครับ <laughs> ครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายฝากผลงานเราลองค่ะ
ครับ ครับก็ฝาก
ครับ
ก่อนอื่นฝาก Survivor นะครับก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับผมของค่ายดูมันดินะครับผมแล้วก็ฝากแฟนมีตของพวกเรา
อืม
Two Worlds ด้วยนะครับผมก็ใกล้ที่จะเริ่มไปอ่าทัวร์แล้วนะครับผมก็ฝากให้กำลังใจพวกเราสองคนกับทีม Two Worlds ด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ไหนๆขอฝากแบรนด์ผมไว้ด้วยกันครับเร็วๆนี้ก็จะมีคอลเลกชันใหม่มา
ครับอ๋อใช่ ครับ
ก็ฝากทุกคนติดตาม Heart It Is ด้วยครับผม
ใช่โอ้เสื้อผ้าน่ารักมากครับแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเนอะใช่ฝากด้วยนะครับ
ใช่โหมีมีเรื่อยๆเลยครับรอเลย
ได้ครับ ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ
อืม
ครับวิดีโอหรือรูปนะครับ รูปโอเค ครับ